โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับหลวงไข่ซึ่งวันนี้เราอยู่กันในรายการ สิบ ชั่วโมงรีวิวนะครับเป็นรายการที่ผมจะไปทำการเล่นเกมนั้นๆเป็น สิบ ชั่วโมงนะครับแล้วก็ไปดูข้อดีข้อเสียจุดน่าสนใจของเกมนั้นๆแล้วก็เอามาอธิบายให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับพูดง่ายๆเหมือนเป็นการรีวิวเบื้องต้นนั่นแหละซึ่งวันนี้เราอยู่กันในเกม Elder Scroll Online นะครับผมใครที่เคยเล่น Skyrim ก็น่าจะรู้จักกันหรือเปล่าวะเอาจริงๆผมก็ไม่เคยเล่น Skyrim นะ <laughs> แต่รู้ว่ามันเป็นภาคที่ดังของเกมนี้นะครับแล้วก็เกมนี้มันเปิดให้เล่นฟรี เจ็ด วันนะครับผมผมก็เลยมาลองเล่นดูตอนนี้เล่นไป สิบสาม ชั่วโมงแล้วยังรู้สึกว่าโอ้โห ยังมีอะไรต้องเรียนรู้อีกเยอะเลยว่ะแต่เอาเป็นว่าวันนี้ผมมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะว่า สิบ ชั่วโมงที่ผมไปเล่นมาเนี่ยผมได้อะไรมาบ้างนะครับอ่ะเข้าไปดูกันเลยครับ เอาจริงเป็นเกมนี้เป็นเกมที่คนไทยไม่ค่อยเล่นอ่ะมันเป็น อาร์ พี จี แบบฝั่งตะวันตกแบบจ๋าๆเลยอ่ะใครที่แบบไม่เคยเล่นมาก่อนผมว่าอาจจะเข้าใจยากผมเข้ามาตอนแรกนี่คือแบบโคตรงงอ่ะเสือกเป็นฉากกลางคืนซะงั้นจริงๆภาพมันสวยมากนะครับผมถ้าเป็นกลางวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเข้ามาถึงก็เอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลยเอาเลยกลิ้งได้นะครับกลิ้งได้ นี่นี่นี่ ใช้ skill ได้ <laughs> ฟัน นี่ก็ประมาณนี้ได้ของด้วยว่า gauntlet นะครับผม ผมแม่งจะเริ่มจากตรงไหนดีวะน่ะอ่ะผมผมผมเล่าคร่าวๆแล้วกันนะเกมนี้มันเป็นเกมแบบว่าก็เก็บเลเวลเหมือนเหมือนทั่วไปแหละแต่ว่ามันไม่ได้เน้นเลเวลมากอ่ะคือขนาดผมเลเวลหกผมยังไม่ได้ไปเร่งแบบเลเวลเลยนะ มันมีอะไรให้คุณแบบทำเยอะมากนะครับนอกจากการเก็บเลเวลแต่จริงเลเวลมันก็ขึ้นช้าแหละก็คือมันมี มีสายประมาณหกสายแล้วก็มีแบบอัพย่อยอ่ะซึ่งผมก็ไม่ได้ลงลึกขนาดนั้นนะครับสิบชั่วโมงผมยังไม่ถึงเลยบอกเลยแล้วเนี่ยผมก็เนี่ยก็ได้ item มาเรื่อยๆจาก quest บ้างจาก drop จากมอนบ้างก็มาใส่นะครับมันมีทั้งแบบเสื้ออะไรอ่ะส่วนส่วนเสริมของเสื้อหมวกเข็มขัดถุงมือเมื่อกี้ที่ drop ก็ถุงมือมันก็ drop จากมอนนะครับผมรองเท้ากางเกง อันนี้อะไรไม่รู้ accessory ผมมีอยู่แค่สามชิ้นมีแหวนมีสร้อยคออีกอย่างหนึ่งอะไรวะน่ะแล้วก็อาวุธเนี่ยมันมีแบบหนึ่งมือสองมืออะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่เราเราเราจะเลือกใช้นะครับอันนี้มี poison ด้วยเหรอวะแล้วเก็บเลเวลไปทำอะไรนะครับเก็บเลเวลก็ก็น่าจะไปตีมอนที่เก่งไปเรื่อยๆไปแบบเล่นกับเพื่อนตบบอสอะไรอย่างเงี้ยลง dungeon พี วี พี มันก็มีหลายแบบซึ่งผมก็ยังไม่ถึงขนาดผมยังไม่ถึงนะผมยังรู้สึกว่าโอ้โหเกมนี้แม่งมีอะไรให้ทำเยอะแยะมากว่ะนะครับ Gauntlet of Stamina เนี่ยอย่างเช่นไอ ถุงมืออันนี้พอใส่แล้วมันจะเพิ่ม stamina นะ โอ้นี่เป็นของ drop level หกกันนะ กดใช้ไปเลยนะ แล้วก็เกมนี้ที่ผมจะบอกก็คือว่ามันกินพื้นที่ฮาร์ดดิสก์เยอะมากนะครับผม <laughs> ตัวเกม แปดสิบ จิก อัปเดตอีก ยี่สิบ จิก เป็น ร้อย จิกอะนะครับ ด้วยความที่ว่ามันขาย ดี แอล ซี เยอะนะครับ หลายๆอย่าง ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ลอง ผมลองแค่ตัวหลักที่เขาให้เล่นฟรีนี่แหละ ซึ่งผมยังรู้ไม่หมดเลยนะครับผม เนี่ยมันมีอะไรเต็มไปหมดว่ะ นี่คือร้านค้านะ ย้อมผมย้อมสีอะไรวะน่ะ กล่องช่างช่างมันครับ ช่างมัน แล้วก็คอนโซลมันค่อนข้างจะทำมาให้ครอบคลุมทั้ง พี ซี และคอนโซลนะฮะ แต่จริงๆผมรู้สึกว่ามันเน้นไปทางคอนโซลมากกว่าด้วยซ้ำก็คือเล่นแบบจอยอะนะครับ มันจะสะดวกกว่า เดี๋ยวผมย้ายไปเมืองหลักผมก่อนดีกว่า มันมีบอกหมดนะครับ ร้านค้าร้านอะไรที่เก็บของหีบ ที่ enchant อัปเกรดอะไรอย่างนี้ที่ซื้อของกิลอะไรก็ไม่รู้ว่ะ ซึ่งการที่มันจะปลดล็อกร้านต่างๆนี่บางทีเราต้องไปสำรวจก่อนนะ ในแผนที่เราเดินทั่วไปหมด แล้วนี่เป็นแค่แผนที่เล็กๆที่ผมเพิ่งมาใหม่เมืองใหม่ อันนี้เป็นเมืองที่สองที่ผมมา ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีอะไรให้ผมทำบ้างนะครับ เมืองแรกผมยังเคลียร์ไม่หมดเลย quest อย่างเยอะ เดินเดินเจอเดินเดินเจอแล้วมันก็จะไปไปค้างอยู่ที่มุมขวาผมอ่ะ เนี่ยที่ผมดูตัวทีนะ ผมกดตัวทีครั้งหนึ่งมันเปลี่ยน quest หนึ่งฮะ แล้วก็แผนที่ด้านบนเนี่ยที่มันชี้ทิศอ่ะนะครับ มันก็จะเป็นชี้เป้า quest ที่เราต้องไปทำอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีตัวบ่งบอกว่าให้ไปทำ quest นี้ตรงไหนตรงไหนอะไรอย่างงี้นะครับ Map completion นะครับ คือแบบทับสามสิบสองทับสิบหกอะไรนี่คือผมแบบไม่ได้สำรวจเลยเว้ย เป็นเกมที่แม่งโคตร open world มากๆ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมนึกอะไรออกผมพูดแล้วกันนะครับ คือเนี่ยมันต้องไปหา dungeon ไปหาม้าขี่ มันตกปลาได้ มันมันตัดต้นไม้ได้ มัน craft ของได้อะไรก็ไม่รู้ว่ะ เป็น skill นะครับผม ซึ่ง skill เนี่ยมันเลือกตรงนี้ได้ ผมก็ไม่รู้ว่าผมเลือกอาชีพอะไรมาเว้ย จะเรียกว่าอาชีพได้ไหม <laughs> คือพอมีแล้วมันก็จะมีย่อยให้เราเลือกอีกอะว่าเราจะอัพ skill ไปทางไหน แล้ว skill เนี่ยคือแบบว่ามันไม่ได้เอา point อะไรมาอัพนะ ยิ่งคุณใช้ skill ไหนเยอะเนี่ย มันก็จะทำให้ skill นั้นอะอัพไปนะครับผม พวกชุดเกราะอะไรเหมือนกัน รู้สึกว่าใส่ชุดเกราะอะไรไป มันก็จะอัพอะอันนี้อะไรวะ เป็น skill ของชุดเกราะอะไรก็ไม่รู้ครับ light armor heavy armor นะครับ เราใส่อะไรมันก็จะฝึกอย่างนั้นนะครับ อย่างเช่นเราใส่ดาบสองมือมันก็จะฝึกพวก skill ของดาบสองมืออะไรทำนองนั้นแหละ ถ้าผมจับใจความได้นะ คือมันมี skill หลายสายแล้ว skill ที่เราเลือกเอามาใช้อะมันจะใช้ได้ประมาณห้า skill แล้วก็ ultimate อีกหนึ่ง skill ซึ่งไม่รู้ปลดล็อกเมื่อไหร่ผมก็ยังงงๆ ใครที่แบบมาเกรียนอยู่แถวนี้ทำไมเขาใส่ชุดเทพๆกันดังนั้น ผมยังไม่รู้ว่าผมจะไปเอาชุดเทพๆมาจากไหน ตัวละครมันพุ่งได้กลิ้งได้ แล้วเวลาการสู้เนี่ยมันไม่ได้สู้แบบเฮ้ยจิ้มจิ้มแล้วก็ใส่ skill ใส่ skill นะครับ คือมันต้องสู้แบบจริงๆอ่ะ มันต้องแบบการ์ด มันต้องหลบ มันต้องอะไรอย่างเงี้ย ต้องบล็อก ต้องคลายบล็อกอะไรอย่างงี้ประมาณนั้นนะฮะ ไป ขึ้นเรือ อะไรวะเนี่ย คือผมบอกเลยว่าเกมนี้สิบชั่วโมงไม่พอครับ ต้องเล่นเป็นร้อยชั่วโมงอะผมว่าจึงจะจึงจะรู้เรื่องอะ Draconic Power Increase to level สิบ อะไรวะน่ะ คือแค่สำรวจก็ได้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 ของเหรอวะ แล้วนี่เมืองไหนอีกวะเนี่ยผมมาเมืองไหนวะน่ะเชี่ยผมจะกลับเมืองหลักผมยังไงวะเนี่ย หลงแล้วเนี่ย Open Zone Guide คือเนี่ยมันมีไกด์ด้วยว่าโซนเนี้ยควรจะ เนี่ยมันมีเนื้อเรื่องของโซนเนี้ยที่ที่จะให้ทำอ่ะ แล้วมันก็จะไกด์ไปให้เว้ยว่าให้ไปทำอะไรบ้างแต่ ดูดิศูนย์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 แม่งยังไม่ได้ทำอะไรเลย นี่ขนาดผมยังไม่ซื้อ ดี แอล ซี นะเว้ยนะครับ ถ้าใครซื้อ ดี แอล ซี แบบมีแผนที่ใหม่อะไรเข้ามาอีกเนี่ย มีด่านใหม่เข้ามาอีกนี่คือแบบว่ากุมขมับอะ มอนโฮน ใช่เปล่า น่าจะใช่ เออ มอนโฮน ผมมาจากมอนโฮนเมื่อกี้ อ๋อ แล้วก็มันมีการวาร์ปในแผนที่ด้วยนะครับ ถ้าเราไปเจอ shrine shrine คือจุดวาร์ปเว้ย มันสามารถวาร์ปจากจุดหนึ่งเป็นจุดหนึ่งในแผนที่ได้ แล้วก็เสียตังค์ เพราะแผนที่มันกว้าง ผมก็ไม่มีตังค์ซื้อม้า แล้วเพราะว่าม้ามันแพงนะครับ ม้ามันแบบตัวหลายหมื่น ผมแม่งตังมีหลักร้อยนะครับ <laughs> อ๋อเนี่ย วีเวกซิตี้ โอเคครับ นี่ฮะ เมืองที่ผมมา ผมกลับถูกแล้วเนี่ย V V V Warden Fail นะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าคนอื่นเล่นมันจะไปเริ่มจากเมืองไหนนะ แต่ผมเล่นอ่ะ ผมเริ่มจากเมืองนี้ เกมนี้นะครับ ถ้าให้ผมพูดถึงเรื่องเสียงเนี่ย เสียงนี้ทำมาจากวงออเคสตราเลยนะครับผม เพลงจะเพราะมากนะครับ โดยเฉพาะแบบในฉากหรือว่าตรงจุดที่มันต่อสู้ตื่นเต้นตื่นเต้นนะครับผม นี่ไงแผนที่ใหญ่นะครับ เมื่อกี้ผมลงเรือมาผมก็มาอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วในเมืองนี้คือมันมีแผนที่ย่อยอีกนะครับ ในแต่ละเมืองนะฮะ อันนี้ Story Quest นะผมเพิ่งเสร็จไปหนึ่งทับเจ็ด อ่า จุดวาร์ปนะครับ Shrine นะครับผมจุดวาร์ปนี่เราผมเจอไปสี่จุดจากสิบห้าจุดของทั้งแผนที่ใหญ่เนี่ยนะครับ แล้วก็นี้น่าจะเป็น dungeon ครับ มีหกอัน ผมเจอไปหนึ่งอัน จุดที่น่าสนใจเจอไปหนึ่งทับสิบเจ็ด Pathfinder อะไรก็ไม่รู้ Public Dungeon ก็คือ dungeon ที่เข้าได้หลายคนละมั้งนะผม ผมยังไม่เจอเลยว่ะ แล้วก็ World Watch นะครับผมหกตัวยังไม่ได้แตะเลยครับผม Sky Shard Hunter Sky Shard นี่มันเหมือนกับไปสำรวจ shard ในแผนที่อ่ะ มันเอาไว้อัพอะไรได้ก็ไม่รู้มันจะแอบอยู่ในแผนที่คือคุณต้องสำรวจอ่ะ ประมาณนั้นนะ แล้วก็ Library Book นะครับผมมันเป็นหนังสือที่พออ่านแล้วรู้สึกว่ามันจะเพิ่มอะไรสักอย่างให้เรานี่แหละนะครับผมก็ยังเคลียร์ไม่ครบนะครับ อ่า แล้วก็มุมกล้องนะครับ มันสามารถถอยมาไกลๆอย่างนี้ได้นะครับผม แล้วก็สามารถซูมไปได้โดยใช้เมาส์ scroll นะครับผม นะครับ จนเข้าไปแบบเป็น first person อย่างนี้ก็ได้นะครับผม คือแล้วแต่ชอบเลยนะครับผม มันก็มีร้านค้าอยู่ตามเมืองนะครับผม ร้านค้าขายของเป็นที่เก็บของ เราสามารถขายได้ ถ้าเราตายอของเราก็จะเสื่อมหรือว่าเหมือนจะพังอ่ะ เราต้องไปซ่อมไป repair อะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือนเกม อาร์ พี จี ทั่วไปนะครับผม คือถ้าเป็นสีดำๆอย่างเงี้ย มันคือ quest ใหม่อีกแล้วเว้ย ใช่ไหม ถ้าผมกดเข้าไปปุ๊บ นั่นไง quest ใหม่ เนี่ยเริ่ม start quest ใหม่ แล้วเดินไปอย่างเงี้ย คุณจะเจอ quest แม่งทั้งเมืองนะครับผม quest เนี่ยบางทีก็ให้ อี เอ็กซ์ พี นะครับผม ให้อาวุธชุดเกราะคุณมานะครับผม โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อนะครับ แล้วก็พวกชุดเกราะเนี่ยมันก็ drop จากมอนด้วยนะครับ แล้วแต่ว่ามอนที่เราไปตีนะ แล้วเสื้อชุดเนี่ยใส่อะไรเนี่ยเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะ สมมุติผมถอดเสื้อออกเห็นไหมครับผม ตัวเปล่าเลยนะครับ รองเท้า เออถอดออกก็เป็นอย่างนี้ ปลอกแขน คือใส่อะไรไปเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ แต่ว่าหมวกผมแม่งทำไมไม่โชว์วะ ก็มันมีคลังเก็บของเหมือนใครที่เคยเล่น Ragnarok ก็รู้ว่ามีคลังกลางอยู่นะครับผม ของบนตัวเราก็จะแบบใส่ได้จำกัดเอาแล้วรองเท้าผมอยู่ไหนวะน่ะ มันมีพลังเทียบไปด้วยนะครับผม ผมว่าผมใส่อันนี้ดีกว่า จริงๆผมเอาของไปฝากที่ร้านค้าแล้วจริงๆผมจะใส่เป็นคาถาเวทก็ได้นะ มันไม่ได้ fix ว่าเอ้ยเราต้องต้องใส่อาวุธอะไรอย่างเงี้ยต้องถือดาบอะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่ได้ fix ตรงนั้น คือผมว่าเล่นอะไรมันก็เป็นเป็นไปตามสายนั้นนะนะฮะ quest หลักแล้วกัน quest Open Zone Guide นะครับ โอเค เกมมันก็ประมาณนี้ครับ ก็คือทำ quest อ่ะ ก็พอมันมาตรงนี้ใช่ไหมเราก็เซตจุดกด F เป็น set destination ไว้นะครับผม เราก็จะรู้ว่านั่นอ่ะ ข้างบนน่ะ เราจะเดินไปทิศไหนนะครับ นี่กล่องอะไรวะ มันเหมือนมันของรายวันให้ด้วยอ่ะ โอ้ นี่เขาเขาให้เหรอวะ โอ้ย ได้ได้ธนูด้วยว่ะ ว้าว ได้ได้ของใหม่เต็มเลย มันมีกล่องแจกรางวัล login อะไรอย่างงี้ด้วยนะครับผม เนี่ยเราจะใส่ธนูก็ได้เว้ย อ๋อใส่แล้วมันจะผูกกับ ไอ ดี เรา ใส่อะไรก็เป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะ แล้วการโจมตีมันก็จะกลายเป็นอย่างนี้เห็นไหมฮะ นี่ใส่ธนู ก็ยิงได้นะผม เฮ้ย อย่ายิงโดนประชาชนในเมืองนะผมบอกเลย คือถ้าเราไปยิงประชาชนในเมืองเนี่ย ไอ้ทหารในเมืองแม่งจะเป็นศัตรูกับเราเลยเว้ย แม้กระทั่งเราไปฆ่าไก่ของชาวบ้านในหมู่บ้านอย่างเงี้ย เราก็จะกลายเป็นโจรเลยเว้ย ผมว่าเล่นได้เรื่อยๆเกมนี้เอาจริงๆ แต่คุณต้องเข้าถึง ถ้าเข้าไม่ถึงนี่ผมว่าอย่าเล่นเลยนะครับ มันจะมีด้วยนะบอกว่า quest อยู่ above หรือว่า below นะครับผม คือบางทีเรามาตามทิศใช่ไหม แต่เราไม่รู้ว่าไอ้ quest ที่เราทำมันอยู่ข้างบนข้างล่างอย่างเงี้ยนะครับผม
Happening outside.
เนี่ย quest มันจะเป็นอย่าง นี้นะครับ
Red Mountain rumbles louder and more frequently.
มันจะมีการพูดแล้วก็แบบมีเรื่องแล้วเราต้องไปทำ
The sky grows dark, and worst of all,
แบบต่อเนื่องอะไรเงี้ย
the people are beginning to notice.
แต่ละคนก็มี quest ของตัวเองครับ เหมือนเหมือนเราผ่านอันนี้แล้วไปอันนู้น
Soon I'll have to muster the Ordinators to keep it from the palace dwarves.
ความยาก หรือว่าของรางวัลมันก็จะต่างกัน คือ quest อ่ะมันไม่ใช่เหมือนเกมเก็บเลเวลอื่นๆแล้วแบบไปตีมอนให้ครบจำนวนแล้วกลับมาส่งอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผม มันจะเป็นเนื้อเรื่องเลยนะครับ มันจะเป็นเนื้อเรื่องเลย แต่ต้องอ่านหน่อย แต่ผมขี้เกียจอ่านกันว่ะ
Very well.
ดูดิ ไม่อ่านนะ
Interesting.
คือถ้าคุณไม่รู้จะเอาเวลาไปทำอะไร ผมบอกเลยมาลงกับเกมเนี้ย <laughs> เวลาหายแน่นอน เนี่ยพอเราเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะชี้เป้าถัดไปนะครับ ด้านบนขวามันก็จะบอกว่า talk to Vivec เห็นไหมครับผม นะครับ แต่ถ้าเราต้องการทำ quest อื่นเราก็กด T นะครับ มันก็เปลี่ยน quest อื่นที่เรารับมาแล้วมันก็จะชี้เป้าใหม่นั่นแหละนะครับ ผมไปรับมากี่ quest วะน่า อุ้ยนี่ไงได้รองเท้าอีกอ่ะ พอเลเวลเจ็ดปุ๊บมันก็มีรางวัลอีกนะครับ เนี่ยเคลมรางวัลเลเวลเจ็ดฮะ ได้อะไรอ่ะ Survival Elixir ได้หนึ่ง Attribute Point หนึ่ง Skill Point นะครับ ก็เนี่ย Attribute Point ก็ไปอัพ stat นี่แหละ เลือด Magic Stamina นะครับผม แล้วก็ Skill Point เนี่ยเอาไปใช้กับอะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะผมเลือก Inferno Dragon มาตั้งแต่แรกนะครับ มันก็จะแนะนำ skill ให้นั่นแหละ เนี่ยคือมันเลือกได้อ่ะ มันเป็น skill ของ Heavy Armor หรือว่า Light Armor ก็มีนะครับผม แต่เราต้องใส่ไอสิ่งเหล่านั้นเพื่อฝึกนะครับ อย่างเช่นตรงนี้มันเป็น two hand ใช่ไหม มันก็จะมี skill ของดาบ two hand ถ้าเราใส่ดาบ one hand skill มันไม่ขึ้น นี่เป็น skill ของ staff นะครับผม ผมไม่ได้ฝึกนะฮะ อันนี้เป็น skill ของคลาสนะครับ ที่มีมาตั้งแต่แรกอะเนาะ passive ability ใช้ passive บ้างก็ดีนะ Iron Skin ขอตึกๆก่อนแล้วกัน <laughs> ไม่รู้ อัพมั่ว <laughs> skill passive จริงๆผมต้องใช้ดาบสองมือว่ะ แต่ว่าผมไม่มีอันที่มันดีๆอะ ผมไปดูในตลาดตังซื้อแม่งก็ไม่พอเว้ย อ่าผมจะไปทำอะไรต่อดีนะครับ ผมว่าผมจะไป continue story นะครับ เนี่ยมันให้ไปที่ตรงนี้แล้วนะ ผมยังไม่ได้ไปสำรวจนะครับ ผมกด mark ไว้เลย เดี๋ยวผมเราจะได้เจอ monster ระหว่างทางกันนะครับ เมื่อไหร่มันจะเช้าวะเนี่ย คือเกมเนี้ยรายละเอียดเล็กๆน้อยๆมันเอาหมดเลยครับ เนี่ยอย่างเช่นแม้กระทั่งไอเนี่ย Fisher Fly อะไรอย่างเงี้ย เราสามารถเก็บมันมาเป็นวัตถุดิบอะไรก็ได้นะครับผม แต่บางตัวก็ต้องตีก่อนนะครับ ของมันจึงจะ drop นะครับ แล้วก็ไอหาเงินผมยังไม่รู้ว่ะแม่งเขาหาหลักๆกันยังไงเนี่ย อ๋อนี่จุด warp นะครับถ้าเป็นอย่างนี้จะเป็น shrine นะครับผม เนี่ยฮะ คราวนี้ก็เลือกได้ครับว่าอยาก warp ไปตรงไหนนะครับ เนี่ยเนี่ยมันจะ warp ไปยังจุดที่มันเป็นแบบโดมด้วยกันเนี่ยอย่างเงี้ยได้นะครับผม แต่มันมีจุดที่ผมยังไม่ได้ไปเจอ ผมก็เลย warp ไปไม่ได้เว้ย เราต้องไป discover ก่อนนะครับผม เราไปกันที่ <laughs> นั่นแหละเห็นไหมไกลๆนะครับ เราจะไปที่ภูเขาไฟนั้นด้วยการเดินเท้า แล้วระหว่างทางมันก็มี monster ให้เราแบบต่อสู้อยู่เรื่อยๆอยู่ตลอดนะครับผม อยากตีกับตัวอะไรก็ตามสบายนะครับผม ตีแล้วรู้สึกไม่ไหวก็ ถอยซะนะครับ แล้วก็การสู้กับ monster อ่ะคือมันไม่ใช่แบบว่าต้องเติมเลือดจากขวดอยู่ตลอดอะไรอย่างนี้นะครับผม มันมีการรีเลือดนะครับ สมมุติเราตีปุ๊บเนี่ย เราอยู่นิ่งๆสักพักเนี่ยเลือดมันก็จะรีเป็นเหมือนเดิม นี่เดินเดินมานี่แบบผีเสื้อเนี่ย คุณเก็บได้เลยนะครับผม เจอผักเจอหญ้าก็ขุดมาครับผม โหแล้วผมจะไปยังไงวะน่ะ ไกลจัดเลยเนี่ย นี่อะไรวะ ตัวนิ่มเหรอ เนี่ย เราก็เก็บได้ครับ วัตถุดิบมันแบบอย่างเยอะ เจอหน่อยพวก skill อะไรก็ไม่รู้ ดาบไฟเหรอ ดาบไฟของผมนี่หว่าดาบไฟ นี่ทำไมมันถึกจังวะ ดูเลือดผมนะ ด้านล่างนะครับผม เนี่ยอันนี้คือบล็อกนะครับผมบล็อก ถ้าผมไม่โดนโจมตีสักระยะเลือดผมจะค่อยๆฟื้นฟูนะครับ และถ้าผมไม่โจมตีต่อเนื่อง stamina ผมก็จะขึ้น อุ้ยผมโดนตบแรงจังวะ เฮ้ย ทำไมตัวนี้แม่งโหดวะ เอาเอาพลังไฟผมไปเจอหน่อยเนี่ย ไอ้เหี้ยผมจะตาย แล้วมันตามกัดไม่ปล่อยด้วยนะ monster ในเกมเนี้ยนะครับผม โอ้นั่นไง กาดแล้วกัน กาด ขวางก่อน โอ้เลือดผมจะหมด กาดนี้ถ้าเลือดขึ้นนะ นะครับผม แต่ stamina ลด อุ้ย หน้าแดง หน้าแดง ชิบหายแล้ว หนีก็หนียากผมบอกเลย ผมเจอตัวเหี้ยอะไรวะน่ะ มันตามมาถึงนี่เลยว่ะ เอาโอ้โห ตาย เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราจะเกิดตรงนี้เลยครับ เราจะเสียไอตัวชาร์จสีม่วงๆนะครับ นะครับ ถ้าไปเกิดตรง shrine ก็ได้ครับ เขาเลือกเกิดได้สองที่ครับผมเลือกเกิดตรงนี้เลยแล้วกันนะ ผมก็ไม่รู้จะเก็บ item เกิดไว้ทำไมนะ เพราะว่าเดี๋ยวเกมมันก็ไม่ฟรีแล้ว โอ้ยนี่ชื่ออะไรวะ โหดจังวะ พอเราเกิดปุ๊บเราจะเป็นอมตะแป๊บหนึ่งนะครับผม Fishing Lodge Cooking ให้ทำอาหารได้ด้วยเหรอวะ ครับไรแดกเดีย แต่มันมีอาหารนะเกมนี้เหมือนกับใน Ragnarok แหละ มีอาหารแล้วแบบพอพอกินปุ๊บมันจะให้พลังอะไรพวกนี้เพิ่มแล้วเหมือนเป็น buff อะนะครับผม ไม่ได้เรียนยังไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย แล้วจะทำยังไง โอเค ยังไม่เป็นนะ ปลาใครไม่รู้แม่งขโมยละ <laughs> คือของตามบ้านเนี่ยเราเราเราเอาไปได้หมดนะครับผมเนี่ย ถ้าเจ้าของบ้านไม่อยู่อะนะ <laughs> ขโมยนะ โอ้โห แม่งผมยังห่างไกลอะ ผมต้องไป <laughs> จุดจุดสีฟ้า ผมยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย ว่าแบบฟันดะอย่างเงี้ย ไม่สนอะ เออ โหนี่อะไรอะ ขุดเหมืองได้นะครับ ไม่ใช่ขุดเหมืองดิ ขุดแร่นะครับ เฮ้ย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  โอ้โหเหี้ยแมลงสีฟ้า โอ้ยโดนเหยียบ เหยียบ เหยียบลาวาเลือดลด ตายอีกวะเนี่ย โอ้โห มาเต็มเลยดูเลือดผมจะหมดแล้ว เขาเรียกว่า นี่ไง ตายแน่ว่ะ โอ้ยวิ่งก็ไม่ออก ช่วยด้วย โอ้โห จะตายแล้ว กินยังไงวะ โอเค มีเลือดให้กิน โอเค ผมไม่ตาย ผมรอด คือมันมีคีย์ลัดให้เราใส่ด้วยนะครับผมว่าจะใส่ไอเทมไหนไว้ตรงไหนนะครับผม ไก่อาหารแล้วก็กด คิว เพื่อกินนะครับ เนี่ยยิ่งเราสำรวจ ก็จะเจอเนี่ย เจอสัตว์อีกประเภทหนึ่งเห็นไหม อ๋อ นี่ไงเราเจอจุดวาร์ปแห่งใหม่นะครับ คือต่อไปคือเราไม่ต้องเดินมาตรงนี้แล้วอ่ะ จากในเมืองใหญ่ข้างล่างเนี่ย นี่คือ quest ใหม่อีกแล้วนะครับผมเนี่ย คือเราพูดกับมันปุ๊บ มันจะกลายเป็น quest ใหม่มาสะสมในเรานะเนี่ย แล้วมันก็เป็นเนื้อเรื่องของพวกโซนนี้แหละนะครับ เนี่ย ถ้าคุณจะทำ quest หลักก็มานี่นะ Open Zone Guide แล้วก็เลือกเป็น Continue Zone Story นะครับ มันก็จะชี้ quest หลักให้เรา ไม่งั้นเรารับ quest ใหม่ มันจะแบบย้ายไป quest ใหม่อ่ะ นี่ก็ quest ใหม่อีกนะเนี่ย ไม่ไม่พูดแล้ว นี่น่าจะเป็นอันนี้นะครับ quest
I've been thinking about my.
ที่เรารับมาแล้วมันจะเป็นขาวๆอ่ะ ถ้า quest ใหม่มันจะสีดำๆหน่อย โอเคแล้วมันก็มี quest ต่อไป go to Cavern Carnage อ่ะ อ๋อเนี่ยพอคลิกปุ๊บมันก็จะชี้ตำแหน่งแล้วแม่งผมต้องเดินขึ้นไปแบบทิศเหนือของแผนที่ โอ้โหเหนื่อยอ่ะ โอเคฮะ เดี๋ยวจากตรงนี้ผมได้จุดวาร์ปแล้ว ผมจะไปที่ร้านค้าในเมืองดีกว่านะครับ ผมจะวาร์ปไปจุดนี้ มันก็จะทำการร่ายเวทสักพักหนึ่งครับ แล้วมันก็จะวาร์ปไปนะครับ เนี่ยพอเราไปจุดใกล้สุดแล้วเราก็เดินไปอีกนิดนึงครับ ก็จะถึงหมู่บ้านที่เราต้องการนะครับผม อ่า เริ่มสว่างแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะได้ดูบรรยากาศตอนกลางวันกันบ้างแล้วนะครับ อันนี้ผมใส่รองเท้าใหม่แล้วนะครับผม สีสันนี่คือสดใสเลยนะ ถ้าไม่ใช่กลางคืนนะครับ เหมือนกับท่องในเมืองแฟนตาซีอ่ะ แต่ตัวละครไม่ค่อยแฟนตาซีเท่าไหร่ แล้วเราก็ไปเสือกเพื่อนได้นะ ถ้าเราอยากช่วยอย่างเงี้ยนะครับผม นี่ฮะ แล้วก็ add เพื่อนได้นะฮะ กด F ค้างเนี่ยอย่างเงี้ย ท้าสู้ก็ได้นะครับ อันนี้เป็นยามรุ่งเช้า ผมอยากเล่นธนูบ้างอ่ะ ขอใช้ธนูบ้าง ยิงตัวนิ่ม โอ้ skill gain เนี่ยครับ ถ้าเราใช้ใช้โบเนี่ย skill มันก็จะเพิ่มนะครับ ถ้าผมยังตกปลาไม่เป็นเลยว่ะนะครับ ชัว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 จุกถอย เออดีว่ะ เล่นธนูไม่เปลืองตัว เฮ้ยปูว่ะ ชัวเฮ้ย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 มันจะปล่อยปล่อยพึ่งมา ทำไมอ่ะ แล้วทำไมอ่ะ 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 ตายไปดิครับ อ๋อ เราเจอที่วาร์ปใหม่อีกแล้วนะครับ นี่ เราก็จะเดินทางได้สะดวกขึ้น นี่ดูเพลงนะท่านผู้ชม ฟังเพลงนะท่านผู้ชม สุดยอด เสียงนกเสียงกา
Dark elves have unusual.
อ๋อนี่ไง
Honest merchant. Trust.
คือคนที่อยู่ในกิลด์รู้สึกว่าเอาของมาขายในนี้ได้นะครับผม แล้วก็ใครอยากซื้ออะไรก็ search เอานะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมจะหา อ่าโล่สักอันหนึ่งนะครับ shield เนี่ยกดปุ๊บแล้วก็กด search นะครับผมเนี่ยมันก็จะขึ้น shield มาครับราคาหนึ่งร้อยห้าสิบครับ ตังผมมีอยู่เก้าสิบเอ็ดเมื่อไหร่ตังผมจะพอวะน่ะ นี่ครับก็มีร้านค้าตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะขายของก็เอามาขายได้ครับ ขายก็มาเมนูตรงนี้ปุ๊บขายไอ้นี่ไปเลยครับผม Iron Gauntlet นะไม่ได้ใช้ ผมจะขายจนไปซื้อโล่ได้ คือพอเลเวลถัดไปจากนี้สักหน่อยอ่ะมันเหมือนจะมีอาวุธหลักอาวุธรองที่แบบเราสลับกันได้ด้วยนะครับผม อุ้ยเลเวลห้าสิบว่ะ แล้วผมจะใส่ได้เหรอวะ ผมไม่แน่ใจว่ะ ต้องลองซื้อดูนะครับ ซื้อได้ไหมเชี่ยซื้อได้ด้วยว่ะ ผมนึกว่าซื้อได้เฉพาะคนที่อยู่ในกิลด์แล้วโล่เมื่อกี้ โล่หายไปไหนวะ ไม่รู้ฮะ ไม่รู้หายไปไหนโล่ผม เมื่อกี้เขาซื้อมาแล้วนี่หว่า ตังก็หายไปแล้วด้วย เวรเอ้ย หรือซื้อแล้วมันจะไปอยู่ที่ไหน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ มันจะไปอยู่ที่ไหนวะ อ่ะ ตีมังกรดีกว่านะครับ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ก็สว่างระดับหนึ่งแล้ว ก็ผมว่าผมรีวิวแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ เพราะว่ามันก็มีอีกหลายเรื่องที่ผมยังไม่รู้นะครับ ผมก็ต้องศึกษาเหมือนกัน แต่ว่าสิบชั่วโมงเนี่ยผมมาเล่าให้ผู้ชมฟังได้ประมาณนี้นะครับผม ถือว่าเกมน่าสนใจไหมก็ก็น่าสนใจนะครับผม แล้วก็แมปมันก็ไม่ได้แบบดูแบบโอ้โหแบบมืดจ๋าแบบถ้าเป็นกลางวันมันก็แบบปกติอะนะครับผมสวยด้วยซ้ำนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมพาไปลง dungeon dungeon อยู่ตรงนี้เดี๋ยวลองไปดู มันมี dungeon แบบลงคนเดียวกับลงหลายคนอะไรอย่างเงี้ยถ้า dungeon ลงคนเดียวมันก็จะง่ายหน่อย เนี่ยผมเดินตามที่ผมปักไว้อะอยู่ไหนแล้ววะ นี่ไงทางเข้า dungeon นะครับผมนี่ฮะ ใน dungeon เนี่ยก็คือแสงสว่างมันจะเหมือนเดิมตลอดสวยไหมท่านผู้ชมว่าคือสถานที่มันสวยงามมากเลยนะครับผม โคตรแฟนตาซีนะครับ Dual Wield Increase to สอง นี่ไง คือเราใส่ดาบสองอัน แล้วก็มันก็จะเพิ่มไปตามอาวุธที่เราใส่อ่ะอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวบอสข้างในสุดนะ ก็ดู map ได้นะครับผมใน dungeon นั่นแหละเจอคนละเห็นไหมอันนั้นคือเป็นคนด้วยกันนะครับผม ผมจะเพ่นอ่ะ สวยไหมเห็นไหมมีน้ำตกมีอะไรอย่างเงี้ย ช่วยเขาตีไหม แต่คนนี้ทำไมล่องหนได้วะเนี่ย นั่นไง คือบอสมันง่ายเว้ย ตีไอ้รังผึ้งก่อน ไม่งั้นรังผึ้งมันจะจัดการเรา นี่ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ ไม่ต้องบล็อกครับ ฟันด่า เมจิกหมดแล้ว เฮ้ยหลบหลบหลบ ฟันรังผึ้งก่อน วุบ มา วุบ วุบ วิ่งบ้างก็ได้ครับผม แล้วแต่ว่าสไตล์การเล่นอยากเล่นแบบไหน ถ้าบอสมันโหดเราก็แบบต้อง ต้องจุกเยอะหน่อยอะ วางไอ้นี่ลงมาอีกแล้วเหรอ วางลงมาอีกแล้วเหรอ วางลงมาอีกแล้ว วาง วาง วางลงมาอีกแล้วเหรอ เออ โอ้ย ได้ดาบใหม่ครับ ได้รองเท้าใหม่ ได้ soul gem ด้วย experience แล้วก็ได้โกครับ นี่ฮะ ก็คือการเข้า dungeon ครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ผมว่าผมจบไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าขาดตกบกพร่องอะไรต้องขออภัยท่านผู้ชมไว้ด้วยนะ เพราะว่าผมก็เล่นมาได้แค่นี้จริงๆนะครับ เอาเป็นว่าโดยรวมนะ โดยรวม ถ้าคุณเล่นสักชั่วโมง สองชั่วโมง สามชั่วโมง แม่งจะงงมาก จะทำอะไรไม่ถูก ว่าเกมมันให้ทำอะไรยังไงวะ ทำอะไรไม่เป็นเลย แล้วมันก็จะ ไม่อยากเล่นต่อ แล้วมันก็เบื่อไปในที่สุดนะครับ ถ้าดีผมว่าคุณต้องแบบต้อง ต้อง ต้องลองเล่นให้ได้สัก สิบถึงยี่สิบ ชั่วโมงก่อนนะครับผม แต่โดยรวมถ้า ถ้าจะลองซื้อมาเล่นก็ไม่เสียหายครับนะครับ แต่กินฮาร์ดดิสก์เยอะไปหน่อยนะ อันนี้ขอตินะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แต่ถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องของผมด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วย แล้วไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ สวัสดีครับโย